เจอกันแล้วรายการวันนี้เราพูดถึงเรื่องของเรื่องที่น่าสนใจเมื่อครู่เนี่ยนะครับผมได้เกริ่นไว้ว่า วันนี้สำหรับรายการที่เราอยากจะให้ท่านได้ ผมก็คือว่าเรื่องของการที่ ผู้ที่เข้ามาสู่ธุรกิจแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจอิสระ นะครับซึ่งหน่วยงานนี้ก็อยู่ภายใต้การกำกับของสคบที่เรารู้จักกันดีและวันนี้ครับผมอยู่กับท่านพลตำรวจตรีนะครับ ประสิทธิ์ เฉลิมวุฒิศักดิ์นะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่า วันนี้หลายคนมาทำธุรกิจแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจถึงกรอบกฎหมายแล้วก็แนวทางในการดำเนินธุรกิจที่ถูกต้องแล้วจะดำเนินอย่างไรถึงจะถูกต้องอันนี้แหละครับก็ ขออนุญาตให้ท่านให้ข้อมูลแล้วก็พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโรคระบาดนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูกำลังอัดงานอยู่ค่ะ
โควิด -19 ซึ่งสถานการณ์ของบ้านเราก็อยู่ในแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ แต่ สิ่งที่จะป้องกันโรคระบาดของเราณวันนี้ก็คือเรื่อง social distancing ก็คือเรื่องของการอยู่ห่างกันและ โดยระยะทางนะครับห่างกันพอสมควรเพื่อป้องกันการติดต่อของโรค เพราะฉะนั้นการที่จะทำการค้าขายโดยผู้มีอาชีพอิสระของเราเนี่ยก็จะทำการค้าขายได้ลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ การค้าขายของพวกเราเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความ ซื่อตรงนะครับของความสุจริตนะครับ ความตรงไปตรงมา มีอะไรต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคต่อผู้ซื้อสินค้าของเราที่ไปใช้นะครับ นอกจากนี้เราก็จะต้องซื่อสัตย์กับ สังคมนะครับ มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อ ผู้บริโภคนะครับ ผู้ค้าของเรา ในส่วนนี้ก็จะฝากไว้ให้ทุกท่านได้ยึดถือยึดมั่นนะครับ ในความรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับของข้อกฎหมายรายละเอียดของแนวทางปฏิบัตินะผมก็จะขอให้ผอ.โรจน์นะครับ เป็นผู้ได้แนะนำทุกท่านนะครับ ต่อไปนะครับ นะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลนะครับวันนี้อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมรายการและให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ ขณะนี้นะครับท่านหนึ่งก็คือคุณณัชพัฒน์ขาวแก้วนะครับซึ่งท่านเป็นท่านดำรงตำแหน่งนะครับ นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษนะครับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันนะครับสวัสดีครับคุณณัชพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับได้ทราบข้อมูลว่าอย่างที่ท่านเลขาได้เกริ่นแล้วเนี่ยนะครับถ้าอย่างนี้วันนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย คนที่ทำธุรกิจขายตรงเนี่ยแล้วเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต้องกลายมาเป็นทำธุรกิจแบบตรงเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายนิดหนึ่งว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยระหว่างกฎหมายสองฉบับแล้วพฤติกรรมการทำธุรกิจเป็นยังไงแล้ววันนี้พอปรับอย่างนี้เนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงและมีกรอบกฎหมายที่ ครอบคลุมที่บังคับใช้หรือคุ้มครองอย่างไรและต้องระวังอย่างไร ขอช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับรอบนึงเลยนะในส่วนของ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าขายตรงเองเนี่ยค่อนข้างมีผลกระทบอย่างมากนะครับเพราะว่าธุรกิจขายตรงต้องอาศัยผู้คนเข้ามานะครับเพื่อที่จะอธิบายสินค้าอธิบายแผนนี้พอมันทำอย่างนั้นไม่ได้ในรูปแบบของการทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกบริษัทก็มีการปรับตัวนะครับที่ถามกันเข้ามาเยอะก็จะ ขายแบบออนไลน์ได้ไหมขายอย่างไรให้ถูกต้องไหมนะครับในส่วนของผมเนี่ยก็ได้มีการแนะนำไปในส่วนของผู้ประกอบการที่ถามมานะครับ สำหรับสมาชิกตอนนี้ที่เป็นสมาชิกบริษัทผู้จำหน่ายอิสระหรือตัวแทนของบริษัทนะครับก็สามารถที่จะทำการขายออนไลน์ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวกฎกระทรวง ปี 2561 นะครับได้มีการยกเว้นนะครับ ให้ บุคคลธรรมดา สามารถทำธุรกิจผ่านอีคอมเมิร์ซได้ครับสามารถขายออนไลน์ได้ นะครับไม่ต้องมาขึ้นทะเบียนกับสคบเรายกเว้นให้ ครับอันนี้เป็นข้อปฏิบัติอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งสมาชิกของแต่ละบริษัทสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องมาจดทะเบียนกับสคบนะครับอันนี้เรายกเว้นให้โดยกฎกระทรวงปี 2561 แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าท่านทำธุรกิจประเภท ตลาดแบบตรงโดยบุคคลธรรมดาแล้ว ขายมาขายไปขายจนมัน มีรายได้ ในการเสียภาษีกับสรรพากรในนามบุคคลธรรมดาเนี่ยเกิน 1,800,000 1,800,000 ต่อปีภาษีนะครับอันนี้แหละท่านต้องดีแคร์ตัวเองและท่านต้องทราบตัวเองและว่าท่านต้องจ่ายภาษี ท่านต้องมาจดทะเบียนกับสคบแล้วล่ะ นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ท่านต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับสำหรับวิธีการขายหรือขายอย่างไรไม่ให้มีปัญหาหรือไม่ให้ถูกร้องเรียนหรืออะไรนั้นเนี่ยผมคงเน้นไปที่ในประเด็นเรื่องของการ บอกกล่าวถึงคุณสมบัติ ของตัวสินค้านะครับว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงตามฉลากของตัวสินค้าที่ได้รับมาจากทางอย.หรือสปอ.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการอนุญาตนะครับไม่ได้ พูดด้วย ลักษณะของการ นึกหรือคิดเอาเองนะครับ อันนี้มันอาจจะส่งผลให้ท่านจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของ ประเด็นในเรื่องของการโฆษณาเกินจริงหรือเป็นเท็จอันนี้ ประเด็นนี้จะมีร้องเรียนเข้ามายังสำนักงาน ในส่วนผมเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรว่ามีการโฆษณาเกินจริงเป็นเท็จซึ่งในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของหน้ากากกับเจลล้างมือแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับส่วนใหญ่จะมีการ สอบถามเข้ามานะครับว่ามีการโฆษณาแบบนั้นแบบนี้ถูกไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับก็ให้ยึดหลักของหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานเขามีกฎหมายกำกับดูแล นี่ก็จะไม่เป็นปัญหาตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ ถ้าพูดถึงธุรกิจขายตรงเนี่ยเมื่อกู้นะครับของคุณณัชพัฒน์บอกว่าณขณะนี้เราสามารถที่จะทำธุรกิจเป็นตลาดแบบตรงทำอีคอมเมิร์ซทำออนไลน์ได้ โดยพรบใช่ไหมครับที่ออกมาแล้วก็สามารถให้ อนุโลมให้ทำได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นกฎกระทรวงครับ
เป็นกระทรวงนะ
กฎกระทรวงนะครับอนุญาตให้ทำได้นะครับ
ครับ แล้วก็ตอนนี้กฎกระทรวงที่ออกมาเนี่ยมีกรอบเวลาไหมครับหรือว่าสามารถทำได้ยาวแค่ไหน
ไม่มีกรอบเวลาท่านกรอบเวลาที่เป็นเงื่อนไขในการกำหนดของท่านก็คือว่าถ้าท่านขายจนรู้สึก มีรายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปีอันนั้นแหละท่านถึงจะต้องมาจดทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนไว้กับผมแล้วแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยขายไปยาวๆเลยครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ เนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอมีรายได้เกินละแล้วต้องมาขึ้นทะเบียนเป็นส่วนบุคคลแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนส่วนบุคคลเนี่ยเขาอยู่ภายใต้บริษัทถ้าบริษัทนั้นให้สมาชิกเนี่ยทำธุรกิจที่เป็นอีคอมเมิร์ซการขายออนไลน์นะวันนี้เราจะเห็นว่าการทำธุรกรรมแบบ เดิมๆที่เป็น face to face ก็คือการแนะนำสินค้าบุคคลต่อบุคคลเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นการโพสต์เป็นการทำธุรกรรม อันนี้ผิดกฎหมายไหมครับ
โดยหลักถ้าบริษัทได้ license หรือใบอนุญาตจากทางเราแล้วเนี่ยนะครับ บริษัทจะไปดำเนินการในเรื่องของรูปแบบออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซที่ว่าเนี่ยก็ไม่ผิดแล้วล่ะครับก็สามารถดำเนินการได้แต่ถ้าบริษัทยังมีแค่ license ของตัวธุรกิจขายตรงอยู่ license เดียว นะครับแล้วไปทำออนไลน์อันเนี้ย ผมก็ว่าน่าจะผิดนะครับอันนี้ท่านต้องมาจดทั้งสองช่องทางนะครับเพราะกฎหมายยังมีบังคับใช้อยู่
ก็อธิบายให้เห็นภาพนะครับในขณะนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยในคำอธิบายที่บอกว่าถ้าท่านเป็นบุคคลธรรมดาแล้วทำเนี่ยแล้วมีรายได้เกิน1.8 ล้านอันนี้ก็ต้องมาจดละ แต่ถ้าท่านอยู่ภายใต้บริษัทถ้าบริษัทนั้นมี ใบอนุญาตทั้งสองใบก็สามารถทำได้แต่ถ้ามีใบเดียวก็ต้องมาจดเพิ่มและช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่มีใบเดียวแล้วก็ไปแอบทำแล้วก็ต้องโดยภาวะปัจจุบันซึ่งมันมีความจำเป็นต้องหันมาทำออนไลน์เนี่ยอันนี้จะอนุโลมเขาไหมครับเพราะว่ามันเป็นความผิดเนี่ยเขาจะอนุโลมหรือเปล่า
สำหรับการอนุโลมเนี่ยในส่วนกฎหมายยังไม่ได้อนุโลมนะครับเพราะสำนักงานเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะ ยื่นคำขอผ่านช่องทางออนไลน์นะครับระบบ BizPortal ของรัฐบาลศูนย์รับคำขอกลางสามารถอัปโหลด ดาวน์โหลดเอกสารผ่านมือถือแล้วก็เข้าระบบ ยื่นมาได้เลยสำนักงานจะเปิด ดูงานตลอดอีกหนึ่งช่องทางสองช่องทางก็คือส่งไปรษณีย์มาเตรียมเอกสารตามที่ รายละเอียดที่อยู่ในเว็บไซต์ของสคบนะครับแล้วก็เพจของกองอันนี้เตรียมเอกสารตามนั้นมาเราก็ยินดีรับนะครับไม่ สำนักงานไม่ได้ปิดตรงส่วนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพบการกระทำความผิดแล้วอันนี้ก็อาจจะต้อง ไม่ได้รับการยกเว้นนะครับ
นั่นหมายความว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะทำแล้วถ้ายังไม่มีอนุญาตก็มายื่นซะนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คงไปพิจารณากันเองว่าบริษัทไหนที่มีอนุญาตและไม่มีอนุญาตนะครับ แต่ขณะนี้เลยเนี่ยถ้าพูดถึงการทำธุรกรรมออนไลน์ แล้วสิ่งที่ทำเนี่ย ถ้าเป็นการทำโดยสมาชิกไปทำเองรับเงินเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลแต่ถ้าเป็นการรับแล้วเป็นการจ่าย ช่องทางการชำระเงินผ่านเข้าบริษัทอันนี้แสดงว่าอยู่ภายใต้บริษัทถ้าบริษัทนั้นมีอนุญาตก็ถือว่าถูกต้องก็ทำได้ถูกต้องไหมครับ
ถ้าบริษัทมีใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงหรืออีคอมเมิร์ซอยู่แล้วนะครับแล้วบริษัทเป็นคนทำเองทั้งหมด ก็ถือว่าบริษัทเป็นผู้กระทำครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ ตัวผู้จำหน่ายหรือสมาชิกของบริษัทไปสร้างช่องทางใหม่ขึ้นมา อันนี้นะครับ ตัวผู้จำหน่ายหรือบุคคลธรรมดาคนนี้จะต้องมาจดและถ้าเกิดรายได้เขาถึง1,800,000 บาทต่อปีหรือถ้าเขาขายไปแล้วมันเติบโตมากๆนะครับเขาไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล นะครับ เราก็ยังมีอีก ข้อยกเว้นหนึ่งก็คือ ถ้าท่านผู้นั้นจดทะเบียนนิติบุคคลแล้วไปเข้า SME ตามกฎหมายว่าด้วย SME เราก็จะยกเว้นให้อีก นะครับก็ถือว่าการทำตลาดแบบอีคอมเมิร์ซที่ว่านั้น ก็ไม่ต้องมาจดทะเบียนกับตลาดกับสคบอีกเช่นกันนะครับกฎกระทรวงอยู่ในฉบับเดียวกันนะครับ
ครับตามที่ผมเข้าใจเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายแล้วก็ขยายความที่หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับท่านผู้ชมก็คงจะงงๆว่าเอ๊ะแล้วมันจะวัดยังไงถ้ามีรายได้ไม่มีรายได้ง่ายๆเลยครับถ้ามีรายได้แล้วเงินนั้นเข้าตัวท่านเองนะครับแต่ถ้าเงินไม่ได้เข้าท่านท่านเป็นการโฆษณาผ่าน Facebook ไปนู่นนั่นนี่ให้คนติดต่อเข้ามาแล้วก็มาซื้อขายภายหลังผ่านระบบบริษัทเขาเป็นตัวกลางรับเงินแล้วก็ไปจ่ายบริษัทอันนี้ถือว่าเขาทำธุรกรรมไหมครับ
ถ้าฐานการเสียภาษีของเขา เนี่ย ไม่ได้เป็นรายรับในการเสียภาษี
ครับ
เพราะ1.8 ล้านมันต้องจดแวตถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าท่านไม่ได้ถึง1.8 ล้านแสดงว่ารายได้ที่เป็นการขายนั้นมันไม่ถึงของฐานของการเสียภาษีก็ไม่ต้องรับผิดชอบครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของบริษัท
แต่ง่ายๆ ในความหมายเนี่ยที่ท่านรัชวัฒน์พูดเนี่ยก็คือความหมายคือ เงินเนี่ยไม่ได้เข้าเขา แต่ถ้าเข้าเขาเกิน1.8 ล้านก็ต้องมาจดแต่ถ้าไม่ได้ แล้วเอาไปรับเงินมาแล้วไปส่งต่อที่บริษัทอันนี้ถือว่าไม่เป็นรายได้ของเขาถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ไม่เป็นรายได้นะครับก็ถือว่าไม่ต้องมันก็เป็นแค่อีคอมเมิร์ซธรรมดาไม่ได้มีการทำธุรกิจลักษณะแบบตรง
ครับ เพราะว่า ผมเนี่ย เพราะว่าไอ้กฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยมันอิงฐานของสรรพากรเป็นหลัก นะครับ
ครับ
มันอิงฐานสรรพากรเป็นหลักไม่งั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ไม่งั้นผมพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อมีรายได้ จากการเสียภาษีกับสรรพากรเป็นบุคคลธรรมดาเกิน 1,800,000 บาทต่อปีถ้าผมพิสูจน์ได้ทางนี้ก็แสดงว่าท่าน มีประกอบอาชีพอีคอมเมิร์ซขายออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์ลูกค้าออนไลน์เนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของท่านแล้วที่ต้องมาจดทะเบียนแต่ถ้าเมื่อไหร่ทำอะไรไม่รู้แต่ฐานภาษีที่เข้ามามันไม่ถึง1.8 ล้าน ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับณขณะนี้เนี่ยก็เข้าใจได้ว่าหลายๆคนก็คงจะมีความรู้แล้วล่ะเข้าใจกันว่าคนจะทำธุรกิจแบบตรงเนี่ยก็คงจะต้องมาจดทะเบียนถ้าเขามีรายได้ส่วนตัวและเข้าเขาเองแต่ถ้าเงินนั้นไม่ได้เข้าเขาโดยตรงเป็นการโฆษณาผ่านช่องทางของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดีหรือสื่อต่างๆก็ดีแล้วก็ได้ลูกค้ามาแล้วก็เอาเงินมาซื้อมาสั่งสินค้าผ่านระบบบริษัทก็ไม่ถือว่าเป็นรายได้นะครับในขณะนี้เนี่ยก็อยากจะทราบสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงแล้วเรื่องร้องเรียนอย่างเมื่อครู่ที่พูดถึงเรื่องเจลล้างมือแอลกอฮอล์ต่างๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วยผิดอะไรครับที่เป็นการโฆษณาเกินจริงหรือไม่หรือว่า ออเดอร์ไปแล้วไม่ได้รับของหรือส่งของผิดสเปคประเด็นไหนที่เยอะครับ
ประเด็นที่ร้องเรียนเข้ามานะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่าทางหน่วยงานสคบเองก็ออกตรวจเป็นประจำนะครับ ประเด็นที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการขายโดยส่วนตัวซึ่งสินค้าเนี่ยยังไม่มีแต่เปิดออเดอร์ pre-order พอสั่งมาเยอะๆแล้วไม่มีสินค้าให้ส่งให้ไปตามที่ลูกค้าต้องการอันนี้พอส่งไม่ได้เนี่ย ก็ปิดเฟซหนีปิดไลน์หนี
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นอย่างนี้แล้วตามตัวยากด้วยนะครับ
ครับ
แต่ ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มต้นที่มีมาตรการโควิดเนี่ยนะครับเริ่มจะมีคนที่จะมาขายเยอะแต่พอหลังๆเนี่ยหน่วยงานรัฐก็ออกตรวจทุกวันเนี่ยอันนี้ปัญหาตรงนี้ก็ลดลงเพราะว่าผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเขาเนี่ย ที่เป็นผู้ผลิตจริงเนี่ยเขาออกมาแล้วมีขายออกมาค่อนข้างจะเป็นจำนวนที่เพียงพอต่อผู้บริโภคในปัจจุบันและไอ้พวกที่มัน ขายแบบลักลอบขายหรือไม่มีสินค้าเลยเนี่ยก็ค่อยๆทยอยหายไปเพราะว่ามีมาตรการของทางตำรวจด้วยที่เขาดำเนินการ จับกุมออกตรวจทุกวันนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นอื่นๆเนี่ยโฆษณาเกินจริงตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับเพราะว่ากำหนดค่าของตัวเจลแอลกอฮอล์อะไรไว้ 70% เนี่ยที่ออกประกาศมาชัดเจนแล้วก็มีโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยครับ
ครับก็แสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเหลือแต่เพียงว่า วันนี้คนที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องของการทำธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรง ของทางท่านเนี่ยมี ความคิดหรือว่ามีข้อแนะนำไหมครับว่าณขณะนี้เนี่ยแนวทางหรือนโยบายหรือแม้แต่กลยุทธ์ที่น่าจะเอาไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาครัฐที่อยากสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยอยากเห็นอะไรในธุรกิจขายตรงครับ
ในส่วนของผมเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัตินะครับก็อยากจะเห็นผู้ประกอบการหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำมาค้าขายเนี่ยตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมา ผู้ประกอบการ วันนี้ท่านเป็นผู้ประกอบการอีกวันหนึ่งท่านอาจจะเป็นผู้บริโภคก็ได้อันนี้มันอาจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปวันหนึ่งท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะผู้ประกอบการเอาเปรียบแต่ในมุมหนึ่งเราก็เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราก็ต้องนึกถึง ผู้บริโภคด้วยส่วนหนึ่งนะครับอย่างสินค้าที่ จะขายหรือจะโฆษณากันเนี่ยก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของตัวสินค้าที่มันเป็นไปตามฉลากของตัวสินค้านะที่ทางหน่วยงานเขา ได้ออกมาการันตีหรือรองหรือ บอกว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอย่างของอย.อย่างเครื่องมือแพทย์อย่างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากให้เป็นไปตามนั้นหากมีเรื่องร้องเรียนหรือข้อผิดพลาดมันอาจจะมีบ้างนะครับเช่นการรับงานหน้างานของออเดอร์ลูกค้ามันอาจจะมีผิดพลาดอันนั้นท่านคงต้องมีระบบที่จะ คอยคัดกรองแล้วแก้ปัญหาในส่วนนั้นเพื่อที่จะลดภาระงานของในส่วนของผมด้วยซึ่งเป็นภาครัฐคอยรับเรื่องราวร้องทุกข์อยู่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของผมผู้ปฏิบัติครับ
ครับ มีเรื่องอื่นไหมครับที่อยากจะฝากถ้าพูดวันนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยข้อแนะนำท่านเลขามีอะไรอยากจะฝากไหมครับสำหรับ ข้อแนะนำสำหรับการทำธุรกิจในวันนี้
ก็อยากจะฝากนะครับว่าไม่ต้องกังวลมากนะครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องข้อกฎหมายมากเรายึดถือความสุจริตนะครับความซื่อสัตย์ของเราเป็นที่ตั้ง ถ้าเราไปมองข้อกฎหมายแค่อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับ ถ้าเราสื่อสารการโฆษณาด้วยความเป็นจริงด้วยความเป็นธรรมแล้วตรงนี้ เรายังเป็นเกราะคุ้มครองของพวกเรานะครับในส่วนรายได้การค้าขายไอ้ร้านแปดที่ไหนเนี่ยท่านทำไปเลยครับท่านทำไปเลยครับเราก็อยากให้ทุกคนมีอาชีพนะครับ มีรายได้มาดูแลครอบครัวดูแลประเทศช ติถ้าทุกท่านมีรายได้ประเทศชาติเราก็มีรายได้ไปด้วยนะครับ จะฝากว่าช่วงนี้เป็นเรื่องช่วงสำคัญนะครับท่านต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับถ้าเราไปป่วยไปแล้วไม่มีใครมาช่วยเหลือเราได้นะครับ ต้องดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่อง การระวังโรคติดต่อในส่วนของเรานะครับส่วนเรื่องข้อกฎหมายเรื่องการดูแลในการค้าขายอะไรท่านไม่ต้องกังวลมากสคบจะคุ้มครองนะครับคนสุจริตนะครับแล้วก็ส่งเสริมนะครับให้ทุกท่านได้ประกอบอาชีพอย่างสบายใจนะครับเรา อยากจะส่งเสริมมากกว่านะครับไม่อยากจะไปควบคุมไปกดดันอะไรนะครับแนวนโยบายผมก็คือ ส่งเสริมให้ท่านประกอบอาชีพนะครับให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับมีความมั่นคงในธุรกิจที่ท่านประกอบโดยเฉพาะ ผู้จำหน่ายอิสระครับท่านเป็นอาชีพอิสระเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับในต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากครับอาชีพตรงนี้นะครับในอเมริกานี่ถือว่าเป็นอาชีพที่ ได้รับการยอมรับนับถือไม่แพ้กับอาชีพของนักกฎหมายครับก็ฝากไปด้วยครับ
ครับขออีกเรื่องนึงนะครับก่อนที่ท่านจะจากไปเนี่ยนะครับจากรายการวันนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ย ผมเองในฐานะนายกสมาคมแล้วก็ ประสานกับท่านอย่างต่อเนื่อง เราก็มีความคิดว่าเราอยากจะทำเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพ เรื่องนี้เนี่ย ทางสคบเองก็จะเป็นศูนย์สอบอบรมคนที่เข้ามารับการสอบแล้วก็ยกระดับโดยนโยบายเรื่องนี้ท่านอยากเห็นอะไรครับเรื่องของการมีมาตรฐานเนี่ย
ก็ในสคบก็ได้ประสานกับท่านประธานท่านนายกนะครับท่านประธานมาโดยตลอดว่า เราเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่จะรับในเปิดสอบนะครับให้ผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยมีมาตรฐานในวิชาชีพนะครับสคบเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่จะดำเนินการ เปิดสอบนะครับเปิดสอบเป็นการทดสอบทุกท่านการทดสอบก็ไม่ได้มีอะไรนักหนาก็คือทดสอบตามแบบฟอร์มที่ สำนักมาตรฐานวิชาชีพเขาเป็นคนกำหนดมาเท่านั้นเองแล้วสคบก็จะออกลายเส้นออกใบหนังสือรับรองนะครับทั้งส่วนของสคบและส่วนของสำนักมาตรฐานวิชาชีพสิ่งที่ท่านมาทดสอบเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากที่ต้องท่องข้อกฎหมายท่องอะไรมาทดสอบก็คือภูมิความรู้ที่ในตัวทุกท่านอยู่แล้วสามารถนำออกมาใช้นำออกมาในแบบทดสอบ จะได้หรือจะผ่าน ไม่ผ่านมันไม่ผลไม่มีโทษอะไรนะครับมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยอย่างน้อยๆถ้าท่านอยากสอบท่านก็ต้องอยากดูหนังสือเมื่อท่านอยากรู้หนังสือท่านก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่านเพิ่มขึ้นนิดนึงความรู้ก็จะเพิ่มขึ้นมาตลอดตอนนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ได้ประสานงานพอดีช่วงจังหวะนี้เราคงได้เปิดสอบรุ่นแรกไปแล้วนะครับพอดีมีจังหวะโควิดมาก็เลย ชะลอไปหน่อยหนึ่งงั้นรุ่นแรกคงจะได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็เสียดายโอกาสนิดนึงครับ
ก็คาดหวังนะครับพอหลังจากสถานการณ์โควิดแล้วก็เราคงจะได้มีการเปิดให้กับผู้อิสระทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาสอบแล้วก็คงจะเป็นที่ยอมรับของสังคมเพราะฉะนั้นโดยเจตนาแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นภาคบังคับใดๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าแนวทางเนี้ยก็จะไปนำไปสู่ความมีมาตรฐานของ นี้และโดยภาวะอย่างนี้เนี่ยคนที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าณวันนี้สังคมเนี่ยหลายๆคนที่ตกงานแล้วก็เขาอาจจะมองหาอาชีพถ้าภาครัฐส่งเสริมและทำให้อาชีพเนี่ยเป็นที่ยอมรับมีเกียรติแล้วก็มีมาตรฐานผมเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะสนใจแล้วก็เข้ามาร่วมในอาชีพนี้มากก็คงจะล้างภาพจากที่บอกว่าเอ๊ะขายตรงเนี่ยเชื่อถือไม่ค่อยได้แต่ต่อไปเนี่ยนับวันจากนี้ไป ผมมีความเชื่อนะครับแล้วก็อยากเห็นว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นว่าจะมีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับของสังคมมากขึ้นท่านเห็นด้วยไหมครับกับเรื่องนี้
เห็นด้วยครับเราก็จะเดินไปถึงที่สุดนะครับให้สังคมยอมรับให้ได้ว่าเราประกอบวิชาชีพตรงนี้มีมาตรฐานจริงๆไม่แพ้วิชาชีพไหนๆนะครับไม่วิชาชีพที่เขามีมาตรฐานวิชาชีพเราก็เป็นหนึ่งในนั้น มีเป็นวิศวกรเป็นหมอนะครับตรงเนี้ยเราเหมือนเป็นใบประกอบวิชาชีพเป็นส่วนหนึ่งเลยครับคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีเกียรติเป็นสิ่งที่มีเกียรตินะครับไม่แพ้วิชาชีพอื่นใดครับ แล้วสคบก็จะยินส่งเสริมและสนับสนุนตรงนี้เราจะเดินไปให้ถึงที่สุดนะครับเดินไปให้ถึงที่สุด ให้ทุกท่านได้มีมาตรฐานในวิชาชีพจริงๆครับ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะได้เนื้อหาสาระนะครับ เรื่องราวของอาชีพขายตรงที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมในปัจจุบันเพราะว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งที่ผู้คนสามารถเข้าสู่อาชีพได้โดยไม่ได้มีเกาะกำแพงใดๆยุ่งยากแล้วก็สามารถเข้ามาทำได้เลยเพียงแต่ต้องมาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มีความเชี่ยวชาญสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านนะครับที่ได้สละเวลาครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยินดีครับ